สามปีที่เราคบกัน แต่พอวันที่ฉันลำบาก เขากลับหายไปจากชีวิต น้ำ อายุ ยี่สิบแปด ทำงานประจำ คบกับต้นมา สาม ปี ผ่านทั้งสุขและทุกข์มาด้วยกัน แต่แล้ววันหนึ่ง แม่ของน้ำก็ล้มป่วยหนัก หมอบอกว่าอาการแม่หนัก ต้องรักษาและพักฟื้นระยะยาว ค่ารักษาเริ่มต้น สามแสน บาท น้ำตัวสั่น เธอไม่มีเงินขนาดนั้น พ่อจากไปตั้งแต่เธอยังเล็ก เหลือแต่แม่ที่คอยดูแลเพียงลำพัง วันแรกที่แม่เข้าโรงพยาบาล น้ำโทรหาต้น เธอร้องไห้และบอกเขาว่าต้องการความช่วยเหลือ ต้นมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล แต่หน้าตาเขาดูหนักใจ เธอ ฉันว่าเราคุยกันหน่อยดีไหม ต้นพูดเสียงเบา น้ำยังไม่ทันได้ตอบอะไร ต้นก็พูดต่อ ฉันยังไม่พร้อมที่จะแบกรับภาระขนาดนี้ เธอเข้าใจใช่ไหม ฉันเพิ่งจะเริ่มทำงาน เงินเดือนก็ไม่มาก น้ำมองหน้าเขา คนที่เคยบอกรักทุกวัน คนที่เคยสาบานว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ตอนนี้กลับบอกว่าไม่พร้อม แต่แต่เราคบกันมาสามปีแล้วนะ น้ำพูดเสียงสั่น น้ำตาไหลพราก ต้นก้มหน้าไม่กล้าสบตาเธอ ฉันขอโทษ แต่ฉันคิดว่าเราควรจะพักจากกันสักพัก คำว่าพักจากกัน ทุกคนก็รู้ว่ามันคือการจากลา ตนเดินออกจากห้องผู้ป่วยไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย คืนนั้นน้ำนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียงแม่ แม่ที่กำลังหลับพักผ่อนอย่างเหนื่อยอ่อน ไม่รู้เลยว่าลูกสาวกำลังเจ็บปวดแค่ไหน แต่นั่นยังไม่ใช่ทุกอย่าง สามวันต่อมา น้ำเห็นรูปใน เฟซบุ๊ก ตนไปเที่ยวทะเลกับผู้หญิงคนใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่น้ำนั่งกินข้าวกล่องราคา สี่สิบ บาท นอนบนเก้าอี้ข้างเตียงคนป่วย วิ่งหาเงินกู้จากที่นั่นที่นี่ เพื่อเอามาจ่ายค่ารักษาแม่ วันหนึ่ง แม่ตื่นขึ้นมา มองหาคนที่เคยมาเยี่ยมเป็นประจำ ลูก ต้นไม่มาเยี่ยมเลยเหรอ แม่ถามเบาๆ น้ำกลั้นน้ำตา พยายามยิ้ม เขา เขาติดงานค่ะแม่ แม่มองตาลูกสาว แม่รู้ แต่แม่ไม่พูดอะไร แค่ลูบหัวน้ำเบาๆ ไม่เป็นไรนะลูก เรามีกันก็พอ น้ำตัดสินใจลุกขึ้นสู้ เธอทำงานพิเศษทุกอย่างที่หาได้ ทำโอทีทุกวัน ขายของออนไลน์ ทำฟรีแลนซ์ เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ หกเดือนผ่านไป น้ำยังคงทำงานหนักเหมือนเดิม วันหนึ่ง หัวหน้าเห็นความตั้งใจ จึงชวนเธอไปช่วยงานโครงการใหญ่ ถึงแม้จะเหนื่อยกว่าที่เคย แต่เธอก็ไม่เคยปฏิเสธ ผลลัพธ์คือ ทุกงานที่เธอทำออกมาดีเกินคาด จนหัวหน้าเอ่ยปากชม และเสนอให้เธอขึ้นเป็นหัวหน้าแผนก เงินเดือนดีขึ้น น้ำใช้เงินก้อนแรก ย้ายแม่จากห้องเช่าเก่าๆ มาอยู่บ้านเช่าที่อบอุ่นกว่าเดิม แม่ก็ค่อยๆฟื้นตัวจากการรักษา ใบหน้าที่เคยอิดโรย กลับมีรอยยิ้มมากขึ้นทุกวัน หนึ่งปีผ่านไป น้ำได้เลื่อนตำแหน่ง กลายเป็นหัวหน้าแผนก มีรายได้มั่นคง ส่วนแม่ อาการแม่ดีขึ้นจนหมอบอกว่าสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ แต่แล้วในวันที่ทุกอย่างกำลังดี มีคนมาเคาะประตูบ้าน น้ำเป็นฉันเอง ต้น น้ำเปิดประตู เห็นต้นยืนอยู่ หน้าตาสูบซีดกว่าเมื่อก่อน ในมือถือช่อดอกไม้ ฉันมาขอโทษน้ำ ต้นพูดเสียงสั่น ฉันผิดที่ทิ้งเธอไป ฉันคิดถึงเธอทุกวัน คิดถึง น้ำหัวเราะเศร้า แล้วตอนที่ไปเที่ยวทะเลกับคนใหม่ล่ะ คิดถึงฉันไหม ต้นก้มหน้า เธอคนนั้นเราเลิกกันแล้ว เธอทิ้งฉันไป บอกว่าฉันไม่มีความรับผิดชอบ แล้วเธอก็มาหาฉัน น้ำถาม น้ำ เราเคยผ่านอะไรมาด้วยกัน เราเคยรักกัน ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ น้ำมองหน้าเขา แล้วพูดประโยคที่เธอซ้อมมานาน วันที่ฉันร้องไห้แทบขาดใจ คุณอยู่ที่ไหน วันที่แม่ฉันต้องนอนโรงพยาบาล คุณอยู่ที่ไหน ต้นยืนนิ่ง น้ำตาไหล ไม่มีคำตอบ ตอนนี้ไม่ต้องมาพูดอะไรอีก น้ำพูดเบาๆ คนที่ทิ้งกันไปตอนลำบาก ไม่สมควรได้อยู่ตอนสบาย ต้นได้แต่ก้มหน้ายอมรับความผิดและเดินจากไป ส่วนน้ำเธอปิดประตูแล้วเดินกลับเข้าบ้าน แม่นั่งรออยู่ในห้องนั่งเล่น ยิ้มให้ลูกสาว ลูกทำถูกแล้ว น้ำกอดแม่ น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอมีแม่ที่แข็งแรง มีงานที่มั่นคง และที่สำคัญ เธอได้เรียนรู้ว่า ความรักแท้จริงไม่เคยทิ้งไปไหน บางครั้งการจากลาก็เป็นบทเรียนที่ดีที่สุด ทำให้เรารู้ว่าใครคือคนที่ควรอยู่ในชีวิตเรา และใครไม่ควร ถ้าคุณมีคนที่อยู่เคียงข้างตอนลำบาก อย่าลืมรักและดูแลเขาให้ดี แต่ถ้าใครทิ้งคุณไปตอนที่คุณต้องการที่สุด อย่าให้โอกาสครั้งที่สอง เพราะคนแบบนั้นไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แชร์เรื่องนี้ให้คนที่คุณรักได้ดู เพื่อให้ทุกคนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงต้องผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกัน ไม่ใช่ทิ้งกันตอนลำบาก แล้วกลับมาตอนสบาย